อัปเดตเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท หลายคนสงสัยว่ากลุ่มไหนถูกตัดสิทธิ์ จะเป็นตัวเองหรือเปล่าที่ไม่ได้รับเงินหมื่น ดูคลิปนี้ค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ใครมาดูเป็นครั้งแรกก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะสำหรับการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ก็เป็นรูปธรรมขึ้นแล้วนะคะ จากการแถลงเมื่อวันที่ สิบ เมษายนที่ผ่านมา และก็ทางเพจนะคะ ได้ไลฟ์สดพูดคุยกับเพื่อนๆกันไปแล้วค่ะ หลายคนยังสงสัยนะคะว่าตนเองนั้นจะถูกตัดสิทธิ์หรือเปล่า คราวนี้ก็มีสองเงื่อนไขนะคะ ที่จะทำให้เราถูกตัดสิทธิ์ค่ะ สองกลุ่มนี้ถูกตัดสิทธิ์แน่นอนนะคะ นั่นก็คือกลุ่มที่มีรายได้เกิน แปดแสนสี่หมื่น บาทต่อปีนะคะ เพื่อนๆก็ต้องไปพิจารณากันดูนะคะ ว่ารายได้ของเรานะคะ ทั้งปีเนี่ยถึง แปดแสนสี่หมื่น บาทหรือเปล่า ถ้าไม่ถึงไม่เกินนะคะ เราได้รับสิทธิ์แน่ๆ และอีกข้อหนึ่งที่ต้องพิจารณาค่ะ นั่นก็คือเงินฝากนะคะ เงินฝากเงินออมทุกสถาบันการเงินเลยนะคะ รวมกันต้องไม่เกิน ห้าแสน ก็ไปพิจารณากันดูนะคะ ว่าเกินหรือเปล่าถึงหรือเปล่านะคะ ถ้าเกิดว่าไม่เกินไม่ถึงนะคะ เราได้สิทธิ์แน่นอน สองข้อนี้เป็นเงื่อนไขสำคัญนะคะ และอีกข้อนึงเนี่ยคือผู้ได้สิทธิ์เนี่ยจะต้องอายุเกิน สิบหก ปีณเดือนที่ลงทะเบียนค่ะ ซึ่งเราๆที่เป็นผู้ใหญ่นะคะ ยังไงก็ผ่านคุณสมบัติข้อนี้อยู่แล้วค่ะ สำหรับน้องๆลูกๆนะคะ ที่กำลังจะอายุ สิบหก ปีนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็สงสัยนะคะ ว่าเอ๊ะลูกเราหลานเราเนี่ยจะได้รับสิทธิ์หรือเปล่านะคะ ก็พิจารณากันดูได้เลยว่าณเดือนที่เขาลงทะเบียนเนี่ยอายุเกิน สิบหก ปีหรือยัง ซึ่งเขาจะเปิดให้ลงทะเบียนในช่วงของเดือนกรกฎาคมจนถึงกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ ส่วนวันที่และเดือนที่แน่นอนนะคะ ว่าจะเป็นเดือนใดใน สาม เดือนนี้เนี่ยเดี๋ยวเอามาแชร์ให้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพื่อที่จะได้รู้นะคะว่าลูกๆหลานๆของเราเนี่ยได้รับสิทธิ์กันหรือเปล่า และสิ่งที่ต้องเตรียมนะคะ นั่นก็คือแอปพลิเคชันนะคะ ทุกคน ซึ่งตอนนี้นะคะยังไม่ได้ชัดเจนนะคะ ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันใดกันแน่นะคะ ข้อมูลล่าสุดก็มีข่าวมาแล้วว่าจะเป็นแอปพลิเคชันทางรัฐนะคะทุกคน แต่เก๋ก็บอกไว้เลยว่ายังไม่จำเป็นจะต้องรีบดาวน์โหลดมายืนยันตัวตนนะคะ เมื่อทางภาครัฐเนี่ยประกาศแล้วว่าเป็นแอปพลิเคชันทางรัฐแน่นอนชัวร์นะคะ ถึงวันที่เราใช้สิทธิ์เนี่ยค่อยดาวน์โหลดมาก็ได้ค่ะทุกคน สำหรับผู้ป่วยติดเตียงคนแก่นะคะ ที่ไม่สามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะ กลุ่มนี้ต้องได้รับความช่วยเหลือแน่นอน จะเป็นวิธีไหนอย่างไรนะคะ ไม่อยากพลาดกดติดตามกันไว้เลยค่ะ เกียรติมาอัปเดตมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังเป็นประจำทุกวันนะคะ คลิปนี้ก็ตอบให้แล้วค่ะว่าสองกลุ่มนี้ถูกตัดสิทธิ์แน่นอนก็คือกลุ่มที่มีรายได้เกิน แปดแสนสี่หมื่น บาทต่อปี และกลุ่มที่มีเงินออมนะคะ ทุกสถาบันการเงินเกิน ห้าแสน บาทต่อปีนั่นเองนะคะ นอกนั้นค่ะ ถ้าเราอายุเกิน สิบหก ปี ก็ได้สิทธิ์แน่ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไร มีสิทธิ์บัตรคนจนหรือไม่ ไม่เกี่ยวเลยนะคะ สำหรับข้อมูลในคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ คิดว่าดีมีประโยชน์ อย่าลืมที่จะกดแชร์กันด้วย แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ